สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกคน มื้อนี้สาวลุงได้ออกมาข้างนอกบ้านค่ะ พอดีอากาศดีแดดออกมื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดแล้วก็ ผัวใส่ให้เอา ขวดแก้วกระป๋อง ไปทิ้งถังขยะประจำหมู่บ้านข้างนอกพู้นนะคะ ก็เลย หาเรื่อง ได้เลาะนำพอดี ผัวบอกว่า อยู่แต่ในบ้าน บ่มีเวียกหาเวียกให้เฮ็ดพุ่นเอาขวดแก้วขวดไอ้ กระป๋องไปทิ้งถังขยะข้างนอกพุ่นไปว่าซั่น เล่นแต่ YouTube หลายนะ ดีได้เลาะพร้อมเป็นหยังเฮาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกค่ะท้องฟ้าสวยงามแฮงเลย ไปค่ะพร้อมแล้ว หาเลาะกัน เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ถึงแล้วจ้า เอ้า เขาคือวางขวดกันปองงองแปงแงงจั่งซี้ ก็ขวดแก้ว โอ้บัดนี้ อันพุ่นเป็นที่เป็นตู้ใส่ เสื้อผ้า ใส่รองเท้าเก่าที่ เราบ่ใส่แล้วเอามาหย่อนถิ่มไว้ในนี้ก็ได้ค่ะโดยบ่ต้อง ถิ่มลงถังขยะ เขาอาจจะไปรีไซเคิลไปหยังอ๋อ มันเต็ม นี่ค่ะ มันเต็มเขาเลยวางไว้ เอามา ดูเส้นมันเป็นกระป๋องจะเต็มบ่ บ่เต็ม จัดการเดี๋ยว เขาว่างตามเขาก็ว่างตามเขาเด้อเขาพาว่างเด้อจ้ะ มาด่าข่อยเด้อ เจ้าพาข่อยว่างเด้ ขวดสีเทา อ๋อ บ่ได้ทิชชู่มา ตาย ตาย เรียบร้อยค่ะ ไปหาเลาะได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาเลาะได้ โอ้ย มื้อนี้อากาศแดดดีอีหลี แยะ มีแต่ทิชชู่มา ทางลงจากเขาค่ะพี่น้อง โอ้ สั่นอยู่เด้อ ตอนขึ้นนี่ ลิ้นห้อยพุ้นละค่ะ แต่ตอนลงนี่แบบสำบายคัก ฮัสเบเกอร์ เขามีอันหม่องนั่งให้คนมานั่งเล่นนำเด้ มักบ้านหลังนี้ หน้าบ้านเขาน่ารักแฮง นี่ค่ะหมู่บ้านนี้มีอายุ 750 ปี แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาติดป้ายแต่ตอนใด 750 ปี ปีนี้อาจจะเป็น 755 ปีก็ได้ <laughs> ก็บ่รู้คือกัน <laughs> แล้วก็จะมีขอนไม้ใหญ่ตรงนี้ ต้นไม้แบบบักใหญ่ บัดทีนี้มันล้มเขาก็เลยถิ่มไว้ให้เหลือแค่นี้